จะบอกให้นะปรากฏการณ์กชเบล เป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากนะภูมิใจได้แล้ว กับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง เชื่อผมกชเบลเนี่ย ผมไม่คิดว่าวันนี้เขาจะมาไกลถึงรองหนึ่ง ทีมงานก็ไม่ได้คิด เพราะงานเขายุ่งมากก่อนเข้ากองเขาเอาเวลาที่ไหนก็ไม่รู้ไปออกกำลังกายทำให้หุ่นลีนได้ขนาดนั้น เขา ทำงานหามรุ่งหามค่ำทั้งงานในวงการทั้งถ่ายหนัง ทั้งงานอีเวนต์ทั้งการเตรียมตัวทั้งเรียนภาษาอังกฤษ บริษัทก็ส่งเรียนภาษาอังกฤษทุกเขาเป็นคนนักสู้จนเราอะรู้สึกว่าเอ้ย สู้แบบนี้สนุก จาก ranking ที่อาจจะแบบอยู่ห่างๆ ranking ก็ดีขึ้น พอเข้ากองเนี่ย ปรากฏว่ากระโดดเกินคาดก็คือเหมือนคนเป็นแบบ พลังอ่ะเออบ้าพลัง บ้าพลังตั้งใจไม่กลัว ไม่หวั่นไหว แล้วก็พัฒนา ดี รอบชุดว่ายน้ำ ตั้งแต่ ที่หัวหิน ดีมาก ต่อมาถึง รอบ prelim ดีสุด ชอบฮะชอบเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของรางวัล Best Swimsuit เพราะเราเอาคะแนนรวมทั้งหมด และคะแนนสำคัญก็คือส่วนมากเราใช้คะแนนจากรอบ prelim อ่ะเป็นหลัก เพราะว่า ในรอบวันนี้มันดูไม่ทันหรอก เพราะว่าผลน่ะ มันต้องกึ่งกึ่งเสร็จแล้ว ก็ผมบอกแล้วไง เอ็ม จี ไอ สำคัญที่สุดรอบ prelim นะฮะรอบ prelim เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เบลจะได้ กชเบลเป็นคนมหัศจรรย์ สำหรับการทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็ เป็นคนมหัศจรรย์สำหรับการประกวดนางงาม เก่ง เก่งเลย นะฮะก็จึงทำให้ ได้ชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยม มาถึงชุดประจำชาติผมว่าทุกคนคงไม่ค้านเนาะ ทุกคนคงไม่ค้านเลือกสามชุด นะฮะหนึ่งในนั้นก็เป็นไทยแลนด์ ใช่ไหมฮะ ซึ่ง present ชุดได้ดีมาก ปังมาก ส่วนบราซิลก็ได้ไปเนี่ย ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าเป็นครีเอทีฟ เป็นชุด robot เป็นที่ใส่หน้ากาก ส่วนอีกคนหนึ่งอินเดียก็ให้ความเยอะความหลากหลาย นะฮะ นั่นจึงเป็นคนเดียวที่ได้รางวัลพิเศษสองรางวัลนะ สองรางวัลนะทำให้ ranking ของกชเบลขึ้นมาเรื่อยๆ จาก ยี่สิบ เป็น สิบ และกำลังแตะ ห้า นะฮะส่วนรอบ speech เป็นรอบที่ทุกคนรู้ตัวอยู่แล้ว เตรียมมาหมดทุกคน รอบ top สิบน่ะ รอบ Stop the War เป็นรอบมาตรฐาน ทุกคนเตรียมมาหมดแล้วครับ เพราะเราสั่งให้เตรียม สั่งให้ create speech เตรียมมาทุกปีอะครับ สั่งให้เตรียม เวลาซ้อมก็ให้เตรียมเลย เพราะว่าเราต้องส่ง message ที่ดีที่สุดนะฮะให้กับสังคม เพราะฉะนั้นรอบ speech ไม่ใช่รอบตอบคำถาม เป็นรอบสุนทรพจน์ ซึ่งทุกคนเตรียมมาอยู่แล้ว รู้หัวข้ออยู่แล้วว่า Stop the War ทุกคนรู้หัวข้อ ทุกคนก็ต้องเตรียมมา ถูกไหมทุกคน ถูกไหมทุกคนเบลเก่ง เบลก็ไปเตรียมมาก็พูดจาได้ฉะฉานดีนะครับ ฉะฉานชัดเจนนะฮะ แล้วก็ทำงานเต็มที่ในทุกๆวัน สิ่งเดียวเล็กๆ ที่อาจจะต้องยอมฟิลิปปินส์เขา ก็คือ การสื่อสาร การสื่อสารนะฮะ เราต้องยอมรับ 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 เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเล็กๆ ที่เบลอาจจะต้องแบบยอมให้ฟิลิปปินส์นั่นก็คือการสื่อสาร ภาษาแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นผมบอกภูมิใจกับเบลได้แหละ <coughs> รองหนึ่งคือที่สุด รองหนึ่งคือที่สุดแล้ว แล้วก็คือจุดที่ผมว่าเบลเองต้องภูมิใจนะฮะ เบลเองต้องภูมิใจ เพราะว่ารองอันดับหนึ่งไม่ใช่มีง่ายๆ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ทุกคนในประวัติศาสตร์ของ เอ็ม จี ไอ รองหนึ่งมีแค่คนเดียว คือใครรู้ไหม รองหนึ่งมีแค่คนเดียว คือใคร อิงฟ้า ผมว่าน่าจะน้องน่าจะดีใจแหละ ก็ผมขึ้นไปถ่ายรูปมาถามว่าโอเคไหม น้องบอกเลยดีใจมาก ดีใจแล้วดีแล้ว หนูภูมิใจที่สุด เพราะหนูแบบคิดดูสิ หนูสู้กับคนทั้งหมดอะแล้วหนูมาได้คนรองหนึ่งอะ เพราะว่าแต่ละคนก็เก่งๆทั้งนั้นน่ะ ผมว่านี่ก็เป็นคำคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ แล้วน้องเองก็ จะได้ไม่ลำบากจนเกินไปด้วย นะเพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยต้องเดินทางรอบโลกเดินทางเยอะมาก นะฮะแล้วก็ต้องไปสปงสปีดไปปรากฏตัวทุกอย่าง น้องจะได้ไม่ทุกข์จนเกินไป จงภูมิใจในตัวน้องแล้วก็ support น้องในเส้นทางบันเทิงต่อไป ดีกว่า ดีกว่า เพราะฉะนั้นเบลได้จุดสูงสุด ผมถือว่าเป็นรองหนึ่งสำหรับเบลคือผม happy ที่สุด และได้จุดสูงสุด นะฮะห่างกี่คะแนนตอบไม่ได้ห่างอยู่อย่างเดียวก็คือ คนที่ได้ที่หนึ่งต้องเดินทางรอบโลก เป็นสิบสิบประเทศ บางครั้งก็เดินทางตามลำพัง นะฮะเราต้อง speech ต้องออกความเห็นต้องสัมภาษณ์สื่อสากล นะฮะแล้วก็ต้องไปไหนมาไหน ห่างไกลบ้าน ผมว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องยอมฟิลิปปินส์เขานิดนึง นะนิดนึง ขอให้งานเบลเยอะๆดีกว่าเออโอเคไหม